สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเชื่อมกับพี่น้อง
ครับแต่เบ้านำครับมาอีกแล้วครับ
เอา เนี่ย เต้นบ่
หืมมาเมียน
โอ้ยเจ็บแท้
น้ำไปครับ
อืม ผมมาเบิ่งเห็ดกันเด้อค่ะพี่น้อง
มา ไม้เก่าไม้เดิมครับ <laughs> เขาไปกับงานไปถือปืนไปแล้วเนาะ
ลงมาดูเห็ดสิ
มันจะเกิดไหมเนาะ
ได้ ดอกแรกเห็ดมาเลยกัน
เอาก่อนเลยห้องกระต่ายกัน
อืม
ไปรอไปอีกครับ
ดอกน้อยๆค่ะ
เยอะ
อืม อืม ทำพอดีเก็บนั่นหน่อยเนาะทำไมซ้ำนี่หมด อืม อืม สวยนี่
งามนี่
อืม สอนเนาะพี่น้องเนาะ มาเก็บมือใดก็ได้มือนั่นค่ะ มาทุกมือเอาเลยสาวเสริม
เอกตาเนี่ยละ
เพราะว่าอย่างที่พี่น้อง ของดีมีค่าไปเลยนี่มือนี่ นี่จะเป็นของดีมีค่า สร้างรายได้ได้ซึ่งเขาก็มากพร้อมนั่นแหละเนาะ
แม่นครับ
มีเป็นคุณคุณคุณอีก
อืม
มีบ้างฮะพี่
ใช่
น่ะ
ดี
งามปุ่นอ่ะ
งามแล้ว
อืม เป็นคูเลย อืม
โอ้ งามเต็มนี่ เบิ่งพี่น้องพี่พี่น้องเบิ่งนี่เหรอ
เฮีย หางโค้งก็ออกแล้ว อืม เห็นปะ
อืมเห็นไหม
ดอกงามๆ
สอง
อืม
ได้ใบแล้วครับ
ถึง
ถึงได้ล้ำแล้ว
ถึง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 มามามา
โอ้
อุ้ยบำจะเหยียบได้ปุ่นอ่ะเป็นเดินเลย
เดิน ยองเอายองเอา
เอานี่ก็จะได้พี่น้องพี่น้อง
อืม
โอ้ยโอ้
นี่เป็นหยังครับมันนี่เป็นหยังมันมัน
ย มันกระดอกกระเดือถ้าเห็นว่าในกล้องอะบัม
เห็นอยู่เถอะนี่
อืม มันนี่มันมันนะจ้า
หนังตองนั่น
บอ มันนี่มันมันนะจ้าปาดหลายๆจ้า คอยไปเล่าอีกด้วยค่ะ อืม อืม
พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
เดินค่ะ
เห็นบ่ครับเห็นบ่พี่น้องพี่เบิ่ง
มีเบิ่งไปพูดนี้อีกว่าป่ะแบบนี้อีกเด้ เฮ้ยเธอเบิ่งไปว่ามันมีอีกอยู่ป่ะ เนี่ยเนาะสนี่หมดนะบอม อืมอืม งาม เกือบเท่าอยู่ลุง
นี่ดอกนึง ทุกคนเก่งเลยอยู่แล้ว เอาเลย
เอาแล้วนี่ มันเท่าหน่อย
นี่ดอกข้างล่างเป็นเลย นั่น
อืม อืม พี่น้องนะนะ เห็นอยู่ป่ะเธอ
มาเห็นนี่เด้อ
นี่กล้องเห็นว่าพี่น้อง โอ้ยคือเห็ดหยามนั่นนี่เนี่ยเนาะ สีเพิ่นน่ะนะพันเนี่ย สีเข้มสี สมงามดิ สีเห็ดอันนี้แท้ๆเลยเนี่ย แต่ว่ามันคือเห็ดยามฝน พูดนะเงาเอ้ยบานหมดละ
งามดิ
คอยบอกเจ้านะว่าอย่าเหยียบเห็ดเบิ่งไปสิเหยียบเห็ดทำไม ขาคอยไปละข้างหนึ่ง หรือว่าก็บังแดด อืมจุดแต่ตาหน่อยหนึ่งเลยเด้อมือนี่ ลงมา มันหมานก่อน
นี่นะนี่ มันมีดนั่นแหละ
อืมอืม ที่นี่ โอ้ย มันเขียนอะไรกันเฮง
มันเกิดในหยาม
อืม พี่น้อง
งามดีนี่
พี่น้อง เอ๊ะเขามีอีปูครับ
นะ
อืม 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 ปาด โอ้ย มาตัดอยู่พี่เหาอ่ะกูนะ อืมลงมาดำแต่ว่ามันลามไปพุ่นอยู่บ่เถอะบางนี่อืม อยู่ตรงโคกเลยเออบ่อยู่ตรงโคกใหญ่ดีแท้
มันดูดอกเดียวเลย
เนาะ บานเพ้อเวอร์เลย ว้าย พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะไม่เด้อค่ะจะเป็นหมาน เกิดเร็วอยู่ บางมือลงมาก็บ่เห็นเพราะว่าเพิ่นน้อยเป็นเม็ดปุ๋ยเป็นเสื้อยุ่งแต่เนาะ ถึงมือสิดูป่ะนะ พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นนะเห็ดนะโอ้ยเสือมันสอนเด้
งาน
เนี่ย
ตาไปเลย
อืม อืม
ไป
อืม อืม
งามนี่เนาะ
งาม พี่น้องงามงาม เห็นปะ เนี่ย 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 โอ้แบบมันในเงานึง เกิดในกิ่มพอลามไปหันมาบ้างเนี่ย ปึ๊ดนึงเดี๋ยว
อืม
เป็นแถวได้บ้าง
เราไปสอบเพิ่นเก็บกัน
เนาะ
เนี่ย
เกิดอยู่เทิงแท้ มีหมู่บ่ เกิดมาไก่ มองเข้ามองมานต้น เนาะพูดนะ
ตายแล้ว
ตอนนี้บ่ตาย อืม เกิดอยู่นู้นพูด แต่ดอกตะมุตะมิค่ะ น้ำ เก็บหมานหมานพี่น้องมือนี่ได้เต้นใจพี่น้องหลายเทื่อละพูดนะ พูดเนี่ยนอกพูดนะ อืม น้อง เกิดอยู่ทางน้ำ กล้องขึ้นถึงถึงก็ได้ สวยงาม สวยงามค่ะ อืม น้องเห็นปะโอ้ย อยู่ในป่าเขาคัก ตกคะนา อืม ตายไปเยอะบ้าง อืม อืมคนไหนนั่นนะ อืม พี่น้องคนนะอืม จ้ะ คนนะ ตัดพี่น้ำกัน เห็นป่ะพี่น้อง บางอันตกกันแถ บางอันกันแถก็เลิกเด้ มาดีอยู่งานนี้ โอ้งาม บานกำลังงาม อืม
นี่
เนาะ
อีกจ้ะ
ลามันดี
เอาเลย
ลงซะ ออกเหนือเนาะ กำลังงามพี่น้อง น่ะ อ้าว สวยเท่าใดก็แห้ง ขอเพลงเท่าใดก็แห้ง เมื่อเขามีหยามันก็เกิดอยู่ดี นี่ ดอกนึง อืม อืม ต้องได้จิ้มเอา มันจะเกิดปลุปิลิอยู่ อืม เดี๋ยวนี้ตาเขาน่ะว่าเห็นเลย ว้าย เลยดอกหักหมด งามเด้ เห็นปะ เห็ดอยู่ในดิน ผ่านเห็ดพอตอนโอ้ปุ่นอ่ะ อืม นี่ต้นขาต่ำ เบิ่ง งามแหง สีดอกเบิ่งน่ะปุ่นอ่ะ อืม อืม เอาหนึ่งเอาหนึ่งโอ้ย โอ้ย งามเด้ งามเด้ นี่ อืมอืมปุ่นอ่ะ อืม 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 อืมกำลังออกพี่น้องเห็ดทอกันเมิดมือ ตะมุตะมิดีดีโอ้ ตายว้าย เห็ดอยู่ในรู เห็ดอยู่ในรู อืม อืมเอาดอกอยู่เปีย อืม อืมงาม
เอาก็ดีดอกบาน
แม่น ดอกบานต้องเลี้ยวเก่งอีหลี ค่อยจะได้บานรุ่นนี้
อืม
อืม พี่น้องเบิ่ง โอ้ย อืม สวย อืม สุดท้ายอ้ายก็ได้บาน เนี่ยโอ้งาม
อืมงามเลย ใหญ่งามเลย
สวยมากเลย อืม อืม ปาดพี่น้อง อืม ดอกมุกดีนี่เนาะ
ปีแรกนี่อยู่นี่
แม่น งามงาม งาม ดอกแข็งๆเสียเห็นป่ะพี่น้อง
โอ้ดอกนี้งาม
ใช่บาง
พุ่นน่ะ
โอ้บ่เห็น
พี่น้องดอกนี้ดอกนี้แล้วบางแดดน้ำโอ้งามดี
อืม
พี่น้องนี่พุ่น สอง
น้องบ่เห็น น้องบ่เห็นตัวนี้ พี่
ตีนไม่ตีน
นะเพิ่นออกอยู่ในหัวเนี่ยมันก็งามมันละ อืม อืมดีบางดีดีบางดอกเพิ่นก็ใหญ่มาบ่ได้ เพิ่นกั้นแบบนี้ก็แม่นเกิดหมานเกิดให้คนได้เก็บได้กิน แต่ว่าเบิ่งแล้วหน้าฝนคือสิบ่ได้เก็บ คือสิถูกตัด <laughs> ใหญ่นั่นเนาะ
เลี้ยงมันดีเถอะ
อืมออกตำรอบเนี่ย เอา อืม อืม อืมออกต่ำๆสวยๆอย่างนี้ก็ ดอกสวยมากเลยนะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกกันเดี เห็นนะนี่นะ อืม
หมานี่ดีอ่ะ
มา
เต็มตาครับ
เกือบปูลู นี่มันมันออกที่เทิงปีแบบอ่ะ
ไม่ออก
อุ้ย นี่ได้ที่เทิงนี่ เลนนี่บ่ออกเนาะ
บ่
ได้เติมกันจะเต็มกับตาพี่น้องครับนะ อืมมันหมานมันหมาน มันนี่แห้งหมานค่ะ เนี่ยออกกัน นี่เก็บเห็ดตามนังเทิงนี่เนาะนี่แหละข้าวกล้าบาได้
แม่น
บา บาแบบว่าไม่ต้องมาจอบซ่องนะคะ ไม่เห็นไปเลย ว่าเห็นดอกน้อยหรือดอกใหญ่นี่แบบคือจังตีลืมนะคือตาเสริมบอกกับในหัวดำดูๆนะ เขาตีลืมไปสั่นนี่เด้มันก็ได้ผลก็สิได้รุ่นนี้รถเนี่ยค่ะคันมันว่าตีลืมได้ <laughs> แต่ว่าเขาก็อยากเก็บไปไว้เนาะค่ะดอกน้อยดอกนุ่มก็แซ่บคือกันเนาะ อ่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
จะมาพี่น้องนะคะ